เอาละครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับก้อง เพราะว่าเมื่อ 2 ปีที่แล้วผมเคยลงเรื่องราวของก้อง ซึ่งก้องอยู่ที่ New Jersey และการที่ผมเนี่ยมาที่อเมริกาในช่วงซัมเมอร์เนี่ย เพราะว่าคนนี้บอกเลยว่าสวนของเขามันจะเต็มไปด้วยดอกไม้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูกัน และที่สำคัญก็คือจะมีเทคนิคในการตัดดอกไม้เพื่อมาปักแจกันด้วยใช่ไหมก้อง
ใช่ครับผม
อยู่ท่ามกลางดงลูเบกเกีย และนี่เป็นสีที่ไม่คุ้นตานะ มันจะมีความแบบกลีบซ้อนและมีสีที่มัน
Rust สนิมสนิมซอนๆนิดนึงครับ
จัดไปต้องตัดลึกๆถูกปะ
ต้องตัดลึกๆเลยครับ
อันนี้ลึกมากเลยนะ
แต่ว่าเฮ้ยมีเทคนิคอันนึง
ว่า
ถ้าคอมันยังไม่แข็งอะครับ ถ้าตัดไปแล้วมันจะวิวมันจะ
เข้าใจมันจะแบบว่า งองแงงงองแงง
อ่า ใช่เพราะฉะนั้นต้องมั่นใจว่าคอมันแข็ง
นี่ไงอันนี้โอเคอยู่
ได้ครับ
แต่ถ้าตัดลึกนี่ทั้งยวงเลยนะก้อง
ได้ครับ
ตัดลึกเพราะอะไรก้องต้องอธิบายให้คนที่ตามพี่เข้าใจด้วยว่าเวลาเราตัดดอกไม้เนี่ย
ครับ
โดยเฉพาะพวกไม้แบบเนี้ย
ครับ
เราต้องตัดโคนมันลึกๆเพื่อ
เพื่อสมมุติว่าเรา
โอ้ลึกมาก
อย่างงี้สมมุติว่าผมตัดอันนี้ใช่ไหมสมมุติผมตัดแค่ตรงนี้ สมมุติผมตัดแค่ตรงนี้นะ
เขาจะแตกใหม่
ไอ้อันเนี้ยมันจะแตกแล้วมันจะสูงไปถึง จักรวาลนะครับแล้วทีนี้มันก็จะล้มระเนระนาดเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นการที่เราตัดลึกๆอะจะช่วยให้ดอกไม้เราอะเป็นพุ่มๆอาครับผม
อยู่ในระดับที่ดี คือตัดเพื่อรอแตกใหม่คือการตัดดอกไม้เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบอุ๊ยมันเสียดายนะแต่จริงๆมันช่วยเขาให้เขาแตกใหม่ทีนี้เราก็ต้องรู้ว่าตัดลึกลึกอย่างนี้เลยเพื่อที่การแตกใหม่ของเขาเนี่ย
กลัวเลยครับ ช่วย
มันจะได้สมบูรณ์แบบออกมาได้ perfect คืออย่างนี้ มันจะช่วยให้เขา เติบโตได้สวยงามได้ฟอร์มที่เหมาะสมต้องถือพี่นิดนึงครับ
ครับผม
แล้วก็การที่เห็นดอกไม้พวกนี้ชูแบบนี้จริงๆแล้วอ่ะเขาก็มีเทคนิคนะคือเขาทำตะข่ายเป็นขึงเชือกเพื่อ support ไว้ไม่งั้นลมพัดล้ม
ครับ ที่อเมริกาคือมี influ ด้านการจัดดอกไม้และทำสวนคนหนึ่งชื่อว่าเอเวนนะครับคนนี้คือเขา passion เกี่ยวกับปลูกดอกไม้จากสวนแล้วมาจัดในแนวสไตล์สวนแล้วทีเนี้ยเขาด้วยความที่เขาเป็นนักจัดดอกไม้และเป็นชาวสวนด้วยในตัวเดียวกันอ่ะเขาก็เลยพัฒนาสายพันธุ์ซิเนียหรือบานชื่นนะครับให้มีสีที่แบบ ไม่มีใครเห็นมาก่อนอย่างเช่นอันนี้นะครับ
อ๋อ
มีความแบบซ้อน
ตุ่นๆซอฟๆ
แล้วก็ มีมากกว่าหนึ่งสีในอันเดียวครับ แล้วก็ เดี๋ยวลองเทียบกันดู อันนี้คือไทยบ้าน
ใช่
<laughs> อันนี้คือแบบว่า สำหรับflower designer ครับ
อันนี้ก็สวย ตัดแล้วนะ
ตัดเลยครับ
นี่ดูสีดิ นะมันละมุนขึ้นเยอะแล้วก็จริงๆอันนี้มันก็มีกลีบซ้อนซึ่งกลมแล้วก็แน่น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วกล้องอ่ะแอบกระซิบบอกว่าอะไรป่ะกล้องเอามา mix สีปลูก